สวัสดีครับนักร้องนำมา นักร้องนำได้ไหม
เดี๋ยวได้กล้วยมาขาย พอแล้วซื้อไปว่างเอาจากโคนลงหน้าไปว่าง เหี่ยวไว้เป็นเหี่ยว
ทีนี้สวยไหมคะมาเป็นผ้า สบาย สวยไหมคะ
นี่จะได้เยี่ยมยืมหัวหอมกระเทียมพี่หลอดไปด้วยเดี๋ยว
นี่ค่ะผ้าลายลูกแก้วค่ะ อันนี้สี
ครับจากสีธรรมชาติ ซึ่งเราสนับสนุนใช้นวัตกรรมใหม่
เป็นสาวสมัยใหม่ได้เลยผ้าใบขอเจ้าฟ้า แซวเป็นตัว S นะคะ เป็นฝั่งเป็นรูปตัว S นี่ผ้าฝ้ายหลากสีสัน มีซิป
ครับ
รักใครให้หอม ชอบใครให้กระเทียมค่ะแต่ถ้าท่านรักทั้งหลงนะคะชวนมากินทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษค่ะ กำลังขายดีมากเลยค่ะ
กาแฟอะไรฮะ
โรบัสก้าศรีสะเกษค่ะโรบัสก้า นี่ค่ะ
กาแฟโรบัสต้า
ดึงทำไมแล้ว ค่ะ เขาเรียกเลยนะหมี่ขั้นลาย ผ้า ไหมค่ะ
ตัวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผ้าลายโบราณนะคะเราก็จะเน้นเทคนิคในเรื่องของการ ส่วนมากจะเป็นเน้น
เรื่องนี้ ทำให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มมากขึ้นเยอะเลยค่ะและมีการเพิ่มมูลค่านะคะของศรีสะเกษที่เน้นเรื่อง
ปีนี้นะคะได้ไม่ต่ำกว่า 1,200 ล้านนะคะจะมีรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจของชุมชนค่ะ
ตัวไหนฮะ อ๋ออันนี้สีธรรมชาติใช่ไหมครับท่าน
สวยมากเลยค่ะ
อันนี้เย็บมือนะคะ เย็บมือ
เป็นการใช้
อันนี้ลายโบราณเลยค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
12,500เฉพาะ
มือหนึ่งศรีสะเกษเลยนะคะ หนึ่งคอผ้า
ช่อได้อย่างนี้ค่ะ
ต้นผีเสื้อครับต้น นาก็ตามหัวกลวยก็เลี้ยงครับ
ใหม่ค่ะใส่สบายๆแบบไม่เป็นทางการนะคะตัวนี้
ไม่ได้อัดค่ะ
แบบสบายๆเนาะ
ค่ะ
มีแซวด้วยฮะ
อืมแซวค่ะ
คนก็ไม่ชินไม่ถนัดแต่ถ้าเราทำทุกวันมันก็ถนัดเลยมันก็จะเร็ว3-4 วันอยู่แต่ถ้า คือถ้าเราชำนาญแล้วก็จะวันเดียวก็เสร็จ 500 ถึง 800 1,200ก็มี
ศูนย์นี้ก็จะจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผ้าไหมผ้าฝ้ายนะคะ หรือว่าที่แปรรูปแล้วเป็นเสื้อผ้านะคะ ผ้าพันคอนะคะ แล้วก็ พวกของจักสานอะไรเนี้ยค่ะ สมุนไพร แล้วก็ของสำคัญของศรีสะเกษก็จำหน่ายนะคะ ทุ หอมกระเทียมค่ะ ของศรีสะเกษรักใครให้หอมค่ะนะคะแต่มีผลิตภัณฑ์จากหอมจากกระเทียมค่ะ ทั้งที่แปรรูปแล้วเป็นสติกเกอร์นะคะ เป็น ของที่ แล้วก็ของรับประทานอีกเยอะเลยค่ะ
ครับ
ของศรีสะเกษนะคะ
หากสนใจให้ติดต่อมาที่ไหนครับ
สนใจติดต่อที่ศูนย์โอท็อปหน้าศาลหลักเมืองศรีสะเกษค่ะ 061158757963 ค่ะ
เปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวัน
ไม่เว้นวันหยุดราชการ
ครับผม